โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7บาปกันอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับผมก็ได้มีรวบรวมโค้ดที่สามารถใช้ได้ในเกมตอนนี้อยู่นะครับมาฝากเพื่อนๆนะสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับสำหรับใครที่ติดตามข่าวสารตลอดเพื่อนๆอาจจะกรอกกันไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็อาจจะช่วยอะไรไม่ได้มากนะแต่เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ค่อยได้ Update ข่าวสารแล้วยังไม่ได้กรอกโค้ดเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆลองเช็คดูอีกรอบนึงถ้ายังไม่กรอกก็อย่าลืมไปกรอกกันด้วยนะครับเพราะบอกเลยว่าโค้ดช่วงหลังของเกม7บาปเนี่ยมันมาไม่ค่อยบ่อยก็จริงแต่ของที่แจกเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับช่วงหลังนะ ก็เดี๋ยวในวันนี้ครับเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวผมก็จะมาเอาโค้ดให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็สอนวิธีกรอกโค้ดไปพร้อมๆกันเลยครับแน่นอนว่าคลิปนี้เนี่ยมันก็จะไม่ยาวมากนะก็ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอขึ้นรูปโค้ดก่อนละกันซึ่งโค้ดที่ผมรวมมาจะมีทั้งหมด6โค้ดด้วยกันนะครับอันแรกเนี่ยทีมงานเขามีรวมมาให้เลยเพื่อนๆอันนี้คือสะดวกมากครับมันก็จะมีโค้ดตั้งแต่ปี 2024 เลยนะครับที่ยังใช้ได้อยู่ก็คือ 7DS Ultra นะครับอันนี้เนี่ยจะได้สร้อยวิวัฒน์ SSR ถึง 50 ชิ้นเลยนะครับบอกเลยใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่เนี่ยโค้ดนี้โคตรเด็ดนะนอกจากนี้เดือน 9 ที่ผ่านมานะครับก็จะมีอีก 2 โค้ดจะเป็น 7DS S4K นะครับจะได้เพชร 50 ชิ้นกับโค้ด NEWSTORY จะได้สร้อยวิวัฒน์ SSR อีก 50 ชิ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายโค้ดล่าสุดนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นโค้ดฉลอง Update พร้อมกันทั่วโลกนะครับก็คือโค้ด SUPERNOVA ครับก็เพื่อนๆยังไม่ได้กรอกโค้ดไหนไปกรอกกันด้วยนะครับส่วนใครที่จำไม่ได้เนี่ยลองไปกรอกเช็คดูอีกรอบก็ได้เพื่อความชัวร์นะแล้วก็ต่อมาครับก่อนที่เราจะไปสอนวิธีการกรอกนะครับมันจะมีโค้ดจาก live stream ด้วยเพื่อนๆ live stream ของคนญี่ปุ่นนะครับ2วันที่ผ่านมานะครับมันก็มีมาอีก2โค้ดครับจะเป็น2คนนี้เลยอันแรกเนี่ยจะเป็น Subaru 7GC นะครับสำหรับโค้ดนี้เนี่ยจะได้เป็นเหรียญปลุกพลังแฝง30 ชิ้นนะส่วนอีกอันนึงอันสุดท้ายนะครับของวันนี้ก็จะเป็น 7DS Flare ครับก็คือ 7DS FLARE นะครับรู้สึกว่าจะได้เป็นสร้อย UR อีก 3 อันถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้กรอกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มากรอกไปพร้อมๆกันเลยครับสำหรับวิธีการกรอกนะครับเดี๋ยวผมก็จะพิมพ์โค้ดนะครับไว้ที่ใต้คลิปเพื่อนๆสามารถกดก๊อปได้เลยเพื่อความสะดวกนะนอกจากนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บนี้ไว้ให้ด้วยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เล่นใน iOS เล่นใน PC นะครับเพื่อนๆจะต้องมากรอกหน้าเว็บแบบผมนะส่วนใครที่เล่นใน Android รู้สึกว่าเพื่อนๆจะสามารถกรอกได้จากในเกมเลยนะครับก็ในส่วนของวิธีการกรอกนะครับง่ายมากให้เพื่อนๆเปิดเกมนะครับตรงนี้นะแล้วก็คลิกตรงหน้าต่างแรงตรงนี้เพื่อนๆข้างบนตรงนี้นะแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างข้อมูลเรานะครับให้เพื่อนๆก๊อปโค้ด Netmarble ID ครับตรงนี้เพื่อนๆกด Copy เลย แล้วก็ทำการ paste วางตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอยู่ ซึ่งเซิร์ฟเราเนี่ยก็คือเซิร์ฟเอเชียนะ กรอกโค้ดหมายเลขคูปอง เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ หลังจากที่กรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นว่าทำการแจกไอเทมเสร็จแล้วให้กดกลับไปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดกลับแล้วก็มากรอกโค้ดเพิ่มเติมต่อได้เลยนะ ส่วนวิธีรับของรางวัลก็ง่ายๆเลยนะครับ มันจะส่งเข้ามาทางจดหมายเพื่อนๆไหนว่าอันนี้ยังไม่มานะ ก็ถ้าใครที่ยังไม่ขึ้นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะต้องทำการรีเกมหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวผมลองรีเกมให้ดูหน่อย ก็หลังจากที่กรอกเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆรีเกมหนึ่งรอบนะ อันนี้ผมก็ลองรีเกมให้ดูนะครับ เพราะเมื่อกี้เนี่ยมันยังไม่มานะ เดี๋ยวลองดูว่ารีแล้วเนี่ยจะมาหรือเปล่านะครับ แต่ช่วงวันแรกเนี่ยรู้สึกว่ามีหลายคนบ่นนะว่าแบบกรอกแล้วโค้ดมันไม่เข้านะครับ ก็วันแรกเนี่ยคนอาจจะกรอกกันเยอะนะ เซิร์ฟมันอาจจะ delay ได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวดูซิเข้าไหมนี่ครับมาแล้วนะ ก็มาแล้วแต่ว่านี้เนี่ยมาอันเดียวครับ คือผมอะกรอกไปหลายอันแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้ามันยังไม่เข้าเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ รอสัก 5 นาที 10 นาทีนะครับ แล้วรีเกมสักรอบนึง ถ้าเซิร์ฟไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย ผมว่าของรางวัลมันน่าจะเข้านะครับ แต่ถ้ามันยังไม่ได้เนี่ย ก็ไม่ต้องตกใจ ทำอะไรอย่างอื่นไปก่อนสักพัก แล้วค่อยกลับมาเช็คอีกที ผมว่ามันก็น่าจะมาแล้วนะ <laughs> ถ้าถึงตอนนั้นนะครับ อ๋อใช่แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมขอย้ำนิดนึงสำหรับเพื่อนๆนะครับ ตอนที่เพื่อนๆเลือกเซิร์ฟเนี่ย เพื่อนๆอย่าเลือกผิดนะ คือถ้าเลือกผิดเนี่ยจะไม่มีโอกาสที่2นะครับ นั่นหมายความว่าโค้ดอันนั้นเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้ได้แล้วนะ เพราะว่า1โค้ดมันสามารถเลือกได้แค่1เซิร์ฟเท่านั้นนะครับ ก็รับกันเลยเรียบร้อยนะครับเพชร30 เม็ดนะ โอ้โห บอกเลยว่า 30 เม็ดนี่อาจจะทำให้เพื่อนๆเปิดได้ Lancelot ก็เป็นไปได้นะครับโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถือว่าเป็นคลิป Update โค้ดคูปองรวมไปถึงวิธีการใช้งานนะครับ ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะครับ ว่าเราจะต้องกรอกโค้ดยังไงนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ。